แล้วก็ส่งทุกคนนะคะเข้าสู่โดดแรกกันเลยค่ะยินดีต้อนรับอีกหนึ่งครั้งแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะนี่คือการแข่งขันนะคะในระดับเอเชียแล้วกับ PUBG Player Tour Master สี่ ค่ะและนี่คือโดดแรกนะอันนี้นี่โอ้โห
โอ้
อันนี้ต้องเดินทางออกทะเลกันไปก่อนนะคะ
อัน เออปกติจำได้ว่าในไซอิ๋วเนี่ยไม่มีในเรื่องที่ไปแปะทะเลสักครั้งนะอันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นทะเล
เออ เป็นตำนานบทใหม่
ครับผม
<laughs> พายเรือกันไปนะคะก็เหลือสิบทีมแล้วอะตอนนี้
ใช่ครับ
สามสิบแปดชีวิตแล้วนะคะหายไปเยอะมากๆในส่วนของสองเฟสแรก
อืมนี่ไงเลอีเป็นน้องของ
อ่ะ
F แต่ ที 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 มาก่อนเลยครับอีกฝั่งฝั่งหนึ่งของ เอ ดับเบิลยู Sport เลอีพร้อมซ้ำทันที Eagle Owl เองก็ระวังครับเพราะว่ามีแก๊งไซอิ๋วมาแล้วนะ เอ็ก วาย แซด ดี เฮ้ยตรงนี้ไม่มีพระไตรปิฎกนะชมพูทวีปก็ไม่ใช่แถวนี้
เออ ยังเอโกสิตแล้วยังไงต่อมีการเซตของมาเนี่ยหรืออะไรปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บยังไม่ขึ้นฟีดนะ
ยอม เนเหรอ โอ้นี่ไงไปแล้ววันนะครับเป็นน้องไอฮูมาก่อน FW รอบนี้มาถึงสามคิวดิมาเซเว่นมาสุดท้ายไม่ไหวหยุดดีทีทีทีจบไปเป็นอันดับที่เก้าครับแต่ว่ามีทีมมาแจมต่อทีไฟต้องรีบ
โอ้ย
reset กันเหมือนกันนะครับเพราะว่าในมุมตอนแรกนี่โดนยิงน็อกมาฟรีๆเลยเดี๋ยวนะ
อุ้ย
ยังไม่น็อกครับโอ้เอคสิยังไม่น็อกพยายามจะสวนแล้วแต่ท้ายยิงมาเป็นน็อกไปได้ครับแล้วชิกิไปน็อกด้านท้ายมาเหมือนกันครับพัดแปดสองมีจังหวะมาแจมเรนนิ่งเดินขึ้นหน้ามาเจอยิงหลังติด
อ้าว
headshot ไปแล้วเรียบร้อยทีไฟจบแปดตัวทีวัน
โอ้ โอ้น่าจะได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรไปกันต่อเลยค่ะทีวันเก้าคิวเข้าไปแล้วคอนเน็กซี่ยังคงเซตเนตซ้ำทางของไอฮูมาได้นะคะ FW ก็มีอยู่ห้าแต้มคิวเช่นกันตอนนี้เหลือกันอยู่เจ็ดทีมสิบแปดชีวิตเท่านั้นแต่ Zunamu ไปได้คิสเนะมานะคะโคแมนค่อยๆเปิดตัวเปิดใจมายังไงคอนเน็กซี่เป็นคนยิงด้านหน้าให้มีเพื่อนค้ำกำเกเนตมาปาไล่ทีแล้วคอนเน็กซี่วิ่งชาร์จใส่ยังไงโดนสกิดไปนิดนึงค่อยๆล้อขอบล้อมมาเฮ้ยโดนเปิดมาเกือบหายเกือบหายยิงทะลุหินมาเอาเฮ้ยแล้วภาพตัดมาเลยอีกเฉยแล้วตัดมาคอนเน็กซี่หนึ่งครั้งปิดงานโคแมนจบเจ็ดไป
สักทีไหม โอ้ย เหลืออีกสองทีมนะครับเราจะเข้าดาวสู่ทีมที่ได้แต้ม placement point นะ
น่ะน่ะน่ะทีมเมจิกอะเฮ้ยเฮ้ยเคลื่อนที่อย่างงี้
บี อาร์ ดีเอ็มนี่
เคลื่อนที่อย่างนี้ไม่ค่อยจะดีนะมาแล้วเนี่ยรถหวานแหววใช่ไหมนี่รถแหววปะ
เอ้ย แหววเลยครับ
เนี่ยรถแหววมาแล้วฮะตอนนี้เลยอีกกำมาแล้วเป็นเกเดะเหมือนกันแล้วเอ้ยกระโดดเห็นกระโดดเห็นโบแต่ว่ายังไงฝั่งขวามีถอยหลบลงมาก่อนฮีเตอร์กดยิงใส่มาเหมือนกันเลยค่ะทีวันก็รอแจมด้วย
โอ้ ย เขามาสองนี่ครับ
โอ
บี อาร์ ดี เอ็มเขามาสองตามชื่อรุ่นเลยแต่ออกไม่ได้โดนโซนไปแล้วครับตัวประกันตัวประกันกระจกก็ยิงไม่แตกยางก็ยางเจาะไม่ได้ครับต้องรอรถระเบิดอย่างเดียวแล้ว
้ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้วิ่งเป็นเพื่อนนะวิ่งเป็นเพื่อนมาเลยตรงนี้อาล้อมก็ไปแจกกันหน่อยคนละนัดคนละแม็กไปคนละแม็ก
โอ้โห ระเบิดกระสุน
ยังไง โครงการคนละแม็กเพื่อสองแต้มไปก็กดต่อเอ้ยขึ้นรถไปแล้ว
ลงมาแล้ว
ลงมากดยิงมาตรงนี้เอาเฮ้ยหูไหลได้มาก่อนหนึ่งแต่ว่าเลอีส่วนขึ้นมาห่างใจไปตัดได้ไปเป็นคนแท็กซี่แล้วเลอีเก็บมา double knock เช่นกัน
โอ้มาไม้เมืองทรอยครับแผนนี้
โอ้โห
รอให้เขา reload กระสุนแล้วลงมายัดเขาทีเดียว เอ ดับเบิลยู Sport เสียท่าเสร็จแล้วก็เป็นเลอีคนเดียวที่ตอนแรกจะไปค้ำตัวไกล
โอ้
โดน option มาอีกครับเลอีน่าจะต้องรอเล่นแล้ววงครับกลายเป็นว่าทีมเกาหลีสามทีมที่อยู่ด้านบนเนี่ยกำไรแล้วครับ
เฮ้ยแล้วดูมีคนได้ยินไฟนะฮะด้านล่างจูไล twenty สนใจด้วยเลยค่ะอยากจะขึ้นมาเอาแล้วด้านนี้ไงปาถังน้ำมันมาวิ่งถอยวิ่งฉีกออกมาก่อนโหมีอะไรบ้างแสดงว่า
เออ
option damage อาจจะหมดแล้วหรือเปล่าคะเพราะว่าเลือกที่จะโปรยมันเป็นแฟด
อืมคิดว่าหมดแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่า ปาคำไว้นะครับเรอีไปได้แต้มจากหางจ้ายมาหลายตายนะครับพูลี่เช่นเดียวกันได้แต้มจากซิกแซก เอ ดับเบิลยู น่าเสียดายตรงที่ว่าไม่มีของแก้เลยครับอย่าง Panzer Fall
โอ้โห โอ้โห แต่ว่าแบบนี้เนี่ย ถ้าจูไลทเวนตี้เคลื่อนที่เข้ามาอาจจะเห็นตำแหน่งของโปก่อนหรือเปล่า
น่าจะเคลียร์โปก่อน แล้วเขาจะกินรวบ
อืม นี่ไง
ฝั่งขวาเลย
ใช่ใช่ มีโอกาสสูงมากอะ ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะ อย่างน้อยอาจจะได้แต้มคิวที่ว่าไหลตายกันมาเลยค่ะ จากทั้งทีมเมจิกแล้วก็ FW
ดูครับโปรอครับ ที พี พี ค่อยๆครับกระดึบกระดึบมอง
เฮ้ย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 ได้ยินเปล่า
จะเดินลุยสโมกเลยหลังต้นไม้ยังไงก็ชัวร์แต่นี่ไงลงไปนอนก่อนก็ทีมเมจิกสุดท้ายจบห้าไปนี่คือสี่ทีมที่ได้แต้มและอย่าลืมนะครับพีดิก
ได้ยินเปล่า
top four by โลกาพิมพ์มาเลยครับคิดว่าใครจะได้แชมป์
FW ฮะ
โอ้โห smoke ต้องมีต้องเข้าเรอีพยายามจะโฟกัสอยู่
เฮ้ย เฮ้ย ดูห่างกันเพียงเอื้อมมือ
แต่มันคือแสนไกล
โอ้โห แต่ไม่ใช่เพื่อนสนิทตรงนี้ขอกดกันไปก่อนแรกกันไปคนละหนึ่งน็อกอย่างนี้ แล้วเรียบร้อยเลยปิดงานจูไลทเวนตี้ไปได้ฮะโอ้แปดสองจบไปแล้วอันดับที่สามเหลือกันหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
FW กับ ที วัน เลอีเลอีกับเลนนิ่งเขา reset อยู่โลกไป เลอี
คานสเกลเหรอ
เลอีโอ้เขาดึงขึ้นมาแล้ว เดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อยังไงซ้ายมา ซ้ายมากดกดเข้าไป
โอ้โหยา
กดกดเข้าไปปั๊มเลยขึ้นมาตอนนี้เรียบร้อยเพื่อนโดนตามมาสเกตไปแล้วแล้วเหลือกันอยู่แค่หนึ่งต่อสองแล้ววนขวาวนขวาเข้าหลังกลางหนึ่งแล้วเรียบร้อย
สมกกลางแล้ว โอ้ ที
ที่วั
่วันจบสิบหก
น เกิดอะไรขึ้น
แป๊บเดียวเท่านั้นแล้ววงเพิ่งปรากฏ แต่ว่าคิวกันก่อนวงมาอีกอ่ะ
มา
อ๋อเพราะไม่รู้ครับเพื่อนไม่ได้บอกว่าเส้นกลางผ่ากลางเมืองมีคน
ฮึบฮึบฮึบหนึ่งสองสามสามอ้า
มาแล้วบอยเอาแล้ว บึ้มเอาเลย
ว
ยิงยางเลยละกันแต่ว่าเซียวโฟยังไงก็ไม่รอดครับเพราะว่าโดนเจาะยางไปแล้วครับสุดท้ายลงมาน็อกอยู่ดีโดยโคเน็กซี่
โอ้อย่างหล่อเท่เลยเมื่อกี้แต่กลายเป็นเหล่ท่อไปฮะ
<laughs> โอ้
แต่ว่าไม่เป็นไรกลับมาได้ <laughs> คือจากปาฏิหาริย์ของทีวันมันกลายเป็นคำสาปของฟูเซนนะ
ใช่
<laughs> ตอนเนี้ย
ววิบากกรรม
เออ
เออ
แล้วไปห่างใจตรงนี้ไปเปิดใส่เจียวเว่ยอ้าวแต่ว่าคอนเน็กซี่ steal kill ไปอ่านี่สวยอะ
อืม
<laughs> เพราะว่าเป็นทีมไทย
ทีมไทยทีมไทยทีมไทยทำเลยสวยหมดเยี่ยมกูดเยี่ยมกูด
ทีมไทย steal kill สวยถูกต้อง ทั้งทางที่เปิดน็อกไปเยอะมากนะ เมื่อกี้ก็โดน steal kill ไปอีก แล้วเรียบร้อยอ่ะ Dream Bounty Hunter Gaming นะคะคนสุดท้ายโดนปิดงานมาจากซิกแซกอ่ะ จริงไปกันแล้วจบ สิบเอ็ด กันไปซิงงามค่ะไปเปิดใส่ทางของคอนเน็กซี่เหมือนกันนะคะ FW เริ่มมีการเปิดไฟเปิดมือกันมาซิกแซกกันอีกมุมนี้แต่ว่าเซตแต่มาจากซิงงามแม่นยำมากๆ
เอ้า
เอาลูกเดียวซิกแซกน็อกหายไปเลยแต่ว่าซิกแซกสวยกลับมาบอกผมแม่นกว่าได้มา
โอ้ย
double knock ใส่ไปขณะเดียวกันซิงไลทเวนตี้น็อกไปกับบูโซนแล้วด้านนี้ยังไงฮูไหลไปโดนทางฝั่งของเอ็กโคซิเปิดน็อกใส่มาเจอเทนตี้โดนซ้ำต่อสเกมไปแล้วนะฮูไหลโดนซ้ำมาจากทางของเอ็กโคซิค่ะทีมเมจิกจบไปแล้วอันดับที่สิบคนสุดท้ายคือเผิงอะปิดงานมาจากทางของเซเจแล้วด้านนี้ไปต่อเลยหรือเปล่าตาลุยปิดงานเขาไประยองอะไปโดนอีกหนึ่งน็อกไปแม็กซี่ไปแล้วแล้วด้านนี้คานหลบคานหลบโดนลงมาเฮ้ย
บัม ลง โอ้ย
อุ้ยเกือบไปอะตรงนี้พัดแปดสองโดนปิดงานมาจาก FW เลยค่ะดีฮอตไปมาได้ต่อเนื่องมาอีกสองน็อกหนึ่งคิว
และ FW เหลือสองคนด้วยกับเกมที่แล้วเลยครับ
โอ้โห
และ ปัจจัยคือมิลลีอยู่ในหนึ่งนั้นตลอดครับอีเกิลเอาจบแปดเหลือเจ็ดทีมก็โดยเอ็นวันเลเจนแต่ว่าทีไฟเองไม่ยอมเลยครับเพราะว่า บี อาร์ ดี เอ็ม สองลดเสียงดังมากมันเด่นเป็นสง่า
กันไปฮะ รอดูไปทวงแต้มคืนจากดีเอ็นฟีดิเฮ้ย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 
โอ้โห
โอ้โหโดนยิงรถพังแล้วไม่ใช่ใครเลยปุกกี้ โอ้ทีมไทยของเรา
ตีกันเองซะงั้นนะครับ
ส้มตัดส้มอะ
อืม <laughs> แต่ที่ไฟ <laughs> อ่า
เออแต่เราเข้ามานี่ เคลื่อนได้วูบได้แหมเจ้าถิ่นก็ยังว่างเห็นไหมเออวูบซ้ายมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเกม Start Win ดี บี เอช ไม่แค่มีอีกหนึ่งทีมอ่ะ
เออ
สามทีมอยู่กรุ๊ปเดียวกันเลยทับกันเลย
ทับเหรอ เอาสิ
เอาแล้วไปโดนมาอยู่ดีทะเลาะเฉยเลยแล้วมาคอนเน็กซี่ เอ ดับเบิลยู ต้องรีบขึ้นตัวแล้วนะครับเพราะว่าบูโซนเริ่มบีบครับด้านขวามีทีวันรออยู่ครับ โอลิเจกโดนน็อกไปอีกหนึ่งบานาน่าวันไปซัมเทพิโยออกจากเกมครับฟูลเซนเองก็ติดปัญหา
เอา แบบนี้ยังไงซึนงามไปได้ทางของโบไปแล้วค่ะคอนเน็กซี่วนๆกันอยู่โดนบันนาวันเปิดน็อกใส่มาไฮสกิโดนซ้ำต่อสเกมโดยซิวัน
ยองสูสี่คนเดียวครับนั่งยองยองจะนอนยังไงเองก็ยากเลยครับและซิกแซกมาหลังโอ้แล้วทับเลยดังแอกไปหนึ่งทีซิกแซ้กวนหาต่อ
โอ
เอ ดับเบิลยู Sport ค่อยๆเรียกค่อยๆเนียนไปแต่ซิงอาร์มกับชิกิไปแล้วครับไหนๆไฟตรงนี้สู้ไม่ได้เองก็ต้องถอยไปดีกว่าแต่รถเป็นที่โล่งครับ เอ ดับเบิลยู Sport จะทำยังไงดีครับชิงรถแล้วไปต่อไหมครับเพราะว่าตรงกลางวงเองก็มีบ้านให้อยู่นะครับส่วนด้านบนเฮเว่นไป headshot น็อกชิกิมา
แล้วแบบนี้ โอ้โหเอวิวารีเจนเข้าบ้านหมดแล้วก็จริงนะแต่ว่ากำลังจะโดนล้อมกรอบมาจากสิบเจ็ดเลยค่ะแล้วของใหญ่มันมาอีกครั้งหนึ่งนะเสี่ยวเป่ยถือไว้เสี่ยวเป่ยถือไว้หาช่องกันอยู่นะเมื่อกี้ยองศูนย์สี่โดนซ้ำหมดสเกมไปแล้วนะคะเพื่อนเปิดประตูให้เสี่ยวเป่ยยังรอยังรอยังไงเข้าบ้านไหมแล้วได้ยินเสียงหรือเปล่าตรงนี้เขามาอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านแล้วซิกแซกเซตเน็ตซ้ำทางของชิกิวสเกมกันไปทางโดนโดนปีกยาไปแล้วจากทางของชีชีฟูเซนจบเก้าเลยค่ะซิกแซกโดนน็อกไปจากทางของคิซึเนะ
เดี๋ยวเปยรอเลยครับ ปกติมีแต่ลอดช่องสิงคโปร์นะนี่ลอดช่องรอจีนเลย
เออ
รอแล้วรอแล้วหาอยู่แต่สโมองมันหนาเกินครับเฮ้ย แล้วเห็นดีทีขับรถยังไง
ฮึบ
ตะเนดดักก่อนเลยทีทีลงรถแล้วครับ
เฮ้ย
โอ้โหจังหวะเขาอ่านพิธีเราออกครับปนวันสามอีกหนึ่งลูกไปทีทีหมดแตกลังมานี่ไงเลยอินเนน้องหงเอฟไปก่อนครับวันงี้ต้องรีบหลบมาปนวันครับเป็นรถระเบิดสามหงเอฟไปจากเกมทันทีอีกหนึ่งลูกเรียบไหมเรียบจริงด้วยครับไฟของเรอินนกวันงี้
ลงลง เรียบ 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 เอาดิฮะไปแล้วตอนนี้รถไถฝั่งโทนมาขับไปอย่างนี้ยังไงบอกขอไถหน่อยโอ้โหแต่มันติดบ้านจางเยอะไปนิดนึงอ่ะบรรณวันอ่ะต้องขับมาสเกลให้เพื่อนนะว่ามันมีอะไรในนี้แต่ว่าดูช่องแคบๆก็ยังจะพยายามหักรถเข้ามาแล้วเขาเหมือนกับพยายามจะ reset กันแล้วมาแล้วรถไถ
โอ้ยถามจริง
โอ้โหอันนี้อันนี้รถไถรถอะไรเนี่ยรถบี้อะรถบุบรถอัดแล้วไปเรียบร้อยหมดเลยหรือเปล่าตรงนั้นฝั่งของคนแท็กซี่กับซิกแซกเข้าไปบวกกับทางฝั่งของ จี จี พี อยู่แล้วแต่ไปเป็นคริสเนกับโนเมอร์ซี่แต่ว่าภาพบอกว่าไม่อยากจะไปจากตรงนี้อยากจะดูบานาน่าวันไถ
โอ้โห
โอ้
แล้วคือชนรถกันเองเนี่ยไม่มี damage เข้าสู่ตัวคนด้วยนะครับถ้าเกิดว่ายังอยู่ในรถ แต่ต้องรอครับแบบนี้ โกโก้พุทธก็เหลือหนึ่งทีดีทีก็เหลือหนึ่งคนครับ
เอ้า
อย่างละหนึ่งหมดเลยครับสองทีมที่เหลือรอด
แล้วเหมือนโกโกพุจะไปก่อนด้วยซ้ำแล้วเนี่ยตอนแรกจากโกโกพุมีสี่คนน่ะแล้วดู
เฮ้ยวันนี้สู้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดิเอ้ยรถเราเล็กแต่เราก็ไม่หวั่น
สู้เว้ย โอ้โห
บานาน่าวันไม่ยอม บอกว่าเราต้องมาวัดศักดิ์ศรีของรถของเรามาฮะตอนนี้ขับตั้งลำเตรียมตัวเข้าชาร์จหนึ่งสองสามรถควันขึ้นรถควันขึ้นรถเริ่มติดไฟเอาชนมาจางไปอีกหนึ่งตลบหมุนวงขึ้นมาแล้วโยกซ้ายมาหักท้ายแล้วเรียบร้อยนี่ไงรถขับล่อ
เอ้ย แล้วโกโก้พูที่สองครับ โกโก้พูที่สองครับทุกคน FW เตรียมไก่ครับเรียบร้อย FW Esport
FW E Sport แล้วก็มักจะจบไปด้วยแล้ววงนี่ก็คือทับลายเครื่องบินไปแต่ว่ากินสองเกาะอยู่
สิบสองคิว นี่ครับเดนฟรีครับเฮเว่น เจอแล้วครับว่าฝั่งตรงข้ามมีหนึ่งคันรถนะครับแต่ไม่รู้ว่าทีมอะไรหลิวกดไปน้องของเอ็มมาก่อนจาก ที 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 ครับและไอฮูยิงใส่ด้านหน้ามันก็จะมีอย่าไปน็อกซิกแซงมาจาก FW อ้าวแต่ Eagle R ตรงนี้ก็ยังมีไฟอยู่ Eagle R ยองเจอด้านหน้าเอ็นวันเลเจนเลยครับยองไปน็อกคูแดดมาก็จริงแต่โคแมน Eagle R รออยู่โจบีเหยียบไปเก็บซิกแซงมาคนค้ำไว้สวยเลยครับคือสลุดครับ พี ไนน์ตี้ สลุดเดินช้าเลยครับ
โอ้
ไปแปะๆกับสโมกเรื่อยๆครับตรงนี้อ้าวแต่อีกจอนึงคือเรอีครับดับเบิลน็อกใส่จริงกับเสี่ยวเฟิงไปดิบัตตี้เฮเตอร์เกมมิ่งโดนล่าเสร็จแล้วสรุปไปน็อกเลยเจ้าเองมาอีกสรุปเล่นบอลสวยจะจัดเลยสุดท้าย
โอ้ เฮ้ย
ดี บี เอส จบสิบสอง
เอาเลยโดนเซียวเปยเอาวีไฟรูดให้ ที ดี ที จบอันดับที่ ห้า ปิดงานโดย สิบเจ็ด เกมมิ่งค่ะ แล้วยังไม่หมดเท่านั้นบรรณาวันเดินหน้าต่อแล้วข้ามฟากมาตรงนี้ตัดมาเป็นท้ายบรรณาวันสู้ต่อยังไงเซนเนตไปฝั่งซ้ายเขากำเกเนตมาเตรียมสวนมาแล้วเรียบร้อยฮิตเตอร์เป็นเซนเนตแต่บรรณาวันนกไป
เฮ้ยคอนเน็กซี่อยู่หลังเยมโรครับ ทีวันล้อมถึงสามมุมด้วยกันเป็นการขับรถมาจากฝั่งของเรนนิ่งแปะรถมาแล้วเขาจะเดินคู่กันโคเน็กซี่ปาไปเซกเนตไปก่อนครับเลอีต้องค้ำช่วยเพื่อนเอาไว้มีไฟไล่แยมโรมาพยายามจะเผาเขาทั้งเปแต่แทมินมาดับเบิลน็อกใส่เอและทีท้ายมาเฮเตอร์มาแล้วโคเน็กซี่แล้วสุดท้ายเป็นทีวันโดนแจมมาจบสี่ไปเหลือสามทีมครับพีดิกมาเลย
พิมพ์มาพิมพ์มาตอนนี้รักใครชอบใครเชียร์ใครเลย FW ก็ได้ยังมีลุ้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพอเคลียร์ทางของทีวันได้แล้ว
โอ้
อาจจะต้องระวังเทมิน reset กันทันไหม reset กันทันไหมเทมินกำเกเนตมาแล้วไกลๆตรงนั้น
เป็นนะวัน
แยกได้แยกยังไงเลอีเลอีเลอีหลบหลังแยมโลแต่ว่าบานาน่าวันกำลังจะไหลหรือเปล่า
ต้องยอมครับต้องยอมเสียครับ
ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยแปะ
ทันเหรอ โอ้โห
บอกว่าเพียงแค่เสี้ยววินาทีก็ช้าไป
คือถ้าเกมนี้แบบระบบกระโดดโผล่ไปเนี่ยคือโผล่แล้วจับเลยอ่ะ
<laughs> เออเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยวิธีการโผล่
อืม แต่ว่าสองครับต้องมารับ Eagle R ที่อยู่สามคน
จะมองหาในทุ่งไงอันนี้ถือว่า create พื้นที่ได้ดีอยู่แล้วค่ะ smoke เยอะจัดๆเลยตอนนี้อยากจะเคลียร์เทมีเหลือเกินแล้วหลินโกตัวนี้ไปเปิดใส่คอนเน็กซี่ด้วยเหลือเลอีคนเดียวแล้วอย่างนี้เลอีจะโดนรู้ตำแหน่งหรือเปล่าพยายามเซตของใส่ทางเทมินอยู่นะฮะต้องค่อยๆขยับมาหาพื้นที่เนียนนอนได้ไหมกระโดดไปอีกหนึ่งเหยงเดินออกมาอย่างนี้หลินโกล็อกอยู่แล้วถอยกลับมายังไง
เออ
drop shot นอนมาแล้วเขาพีไฟกดใส่ปั๊มยา ปั๊มยา
ได้อะเนี่ย
ปั๊มยาโอเคไปต่ออ่ะโอ้โหยาดีขึ้นมาพอดีไว้กับเทมินล่ะใครจะอยู่ใครจะไปตอนนี้แต่ว่า smoke มันบังพวกเขาอยู่เราเห็นตำแหน่งมันอย่างนี้จะเรียบร้อยเทมินตัวใจทางของเรอีไป
เอาก่อน เอา
FW จบไม่เป็นใจเลยอ่ะปืน
โอ้ Eagle Out คือแค่ แค่ดูจากดวงอ่ะก็คือวิกฤตแล้วนะกับการหยิบของได้คือถ้าเป็น
เออ
เอ สามสอง หรือปืนกลอย่างอ่ย่างน้อย
ใช
เอ็ม พี ไฟว์ เค ยังมีโอกาสชนะนะ คือซูมสิบเท่าก็ไม่เห็นกระสุนนะเมื่อกี้ <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
แล้วคือแบบรถมันกำลังทิ่มลงเนินนะแล้วอยู่ดีก็ร่วงออกมาเลย
อุ้ยแต่ ใช่ งงอ่ะคือถ้าในแรงอาจจะต้องมีการ report กันบ้าง อุ้ยแต่จริง report เพื่อนแล้วครับเพื่อนมาเยอะว่ะ
เฮ้ย
นับหนึ่งแต่เจอสองแน่นอนครับขั้นต่ำสองคนด้านหน้า เอ ดับเบิลยู Esport ดีมบาวตี้ฮันเตอร์เกมมิ่งจะขอล่าแต่เขาเห็นก่อนเขาไม่เห็นนี่ว่ากระโดดแม่มองอยู่นานยิงให้สอดน้องบอลวันไปจริงจะตัวที่สองไหมแต่วนกลับมาด้านหลังก่อนเพราะว่าระแวงหลังแต่หน้ามีตังหากละครับตรงนี้ละอีไป trade น็อกได้อย่างดี
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ ย โอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เขายังคงมีคนในตัวอาคารอีกสองแล้วกันตอนนี้เลอียังชงเอาให้เบรกเสี่ยวเฟิงเอาไว้ไฟกันต่อแบบนี้ FW ฮะเหลือเจเว่ยคนเดียว ดี บี เอช ยังไงเจเว่ยเดินหน้าขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเลอีบอกเก็บสามปิดงานให้อะ เอฟ ดับเบิลยู เก็บมาสามแต้มแล้วปิดงาน Rebounty Hunter Gaming จบสิบสี่ไปค่ะ
FW เสียแค่น็อกนะครับไม่ได้เสีย
เฮ้ย
kill ทำให้พวกเขามีโอกาสได้ชุบขึ้นมาอยู่แต่
เฮ้ย
ที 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 Triple Seven เจ็ดเจ็ดมาใกล้แล้วเลยอีคำด้านบนมุมนี้ฟรีๆนี่หว่าสั่งตายอย่างไวครับและเจ็ดเจ็ดน่าจะต้องเป็นแต้มให้กับใครดีครับเป็นเรอีที่ได้แต้มไป
โอ้ ย
FW ตอนนี้สี่แต้มมาแล้ว
สี่แต้มสี่ kill จากเรอิล้วนๆเลยอะตอนนี้
อืม
ขวาบนของขอบวงตรงนี้แล้วเลอีไปปิดงานทางของซีวันมาเก็บเพิ่มอีกหนึ่งแต้ม kill ค่ะชิกิไหลตายไปคิวไปทางของชีชีทีดีดีจบไปแล้วอันดับที่สิบสองเลอีไปเปิดใจทางของไอฮูมาได้แล้วชีชีตรงนี้ไปโดนแมสฟอร์มาจากทางของจูไลทเวนตี้เลอีไปโดนน้องมาจากเทบีแล้วเรียบร้อยแล้วชีชีตรงนี้โดนปิดงานมาจากจูไลทเวนตี้เหมือนกันค่ะเอ็กโคสิเดินหน้าขึ้นเดินมาแล้วไต่เดินมาตรงนี้ยังไงยิงใส่โกโก้พุชแต่ยังไม่น้องค่ะกลายเป็นสิบเจ็ดที่โดนปิดหมดทีไปเลยจากยองศูนย์สี่ double kill สิบเจ็ดเกมมิ่งจบสิบเอ็ดค่ะ
จะได้เยอะนะเพราะว่าเข้าพื้นที่ดีมาก
อืม
แต่ว่าเพนพอยต์ในในกฎทัวร์นี้มันโดน nerf มาเยอะไง
ใช่
อืม
คือที่ผ่านมาโกโก้พุชแบบแทบจะแบบ kill น้อยมากนะได้ติดมือมาตอนที่ไปถึงวง
ใช่ครับใช่
phase ท้ายนั่นเอง
อืม
แต่ว่าเกมนี้เดินหน้า kill ได้แล้วนะคะแล้วตำแหน่งทีละครไฟมันไม่ดีด้วยแหละ
ครับ
แล้วมาต่อกันตรงนี้เลยอี headshot ใส่ทางของยองไปค่ะเรนนิ่งเซตเนตใส่ทางบานาน่าวันนะคะอ้าวเปิดมามวยถูกคู่จะชิงอันดับหนึ่งหัวตารางกันมาไอฮูได้เรอีมาแล้วอ้าวลำบากอีกแล้วตอนนี้คอนเน็กซี่กับซิกแซกเหลือกันอยู่สองคนเท่านั้นสำหรับ FW แล้วไฟใครไม่ไฟไปกับปูเซนแล้วไม่มีของไหลมาเปิดมาเยอะซะด้วยตรงนี้อเมริกันเดปิดงานทางของเรอีออกจากเกมไปด้วยตัวเอง
โอ้โห แปลกๆครับเกมนี้ครับ FW โดนลุมกินโต๊ะเสียงั้นเลยครับเทสเพลเยอร์จากฟูลเซนตั้งบังเกอร์ไว้ด้านหน้าครับ spot ตำแหน่งเจอ FW Esport อย่างชัดเจนแต่ Eagle R กับ ที วัน ที วันในส่งเอียนไปแปะตรงกลางวงบริเวณของไข่แดงของวงนี้เลยนะครับแล้วโคแมนไปซ้ำด้านของบานาน่าวันด้วย
โอ้
grenade มา
ว่าใครได้ไก่พิมพ์มาเลยอะ เอฟ เอส ที วัน FW หรือ จี จี พี
แล้วฟูลเซนเหลือคนเดียวสุดท้ายก็ไม่ไหวอยู่ดีครับโดนซิกแซกมาเคลมปิดงานไปฟูลเซนจบสี่ครับสามทีม ที วัน FW และโกโก้พุชโกโก้พุชมีโอกาสประมาณนึงแต่ ที วันได้เปรียบกว่าเนื่องจากว่าจำนวนคนเยอะกว่าครับ
โอ้โกโก้พุชนะไปปิดทีวันทีฮะ คือถ้าทีวันได้ไก่เนี่ย FW งานหนักแน่นอนค่ะในโดดสุดท้ายเหมือนคือต้องแข่งกับทีวันเลยอะ
ใช่ครับเลยครับต้องปีนข้ามมาก่อนคอนเน็กซี่โดนแฟดไปเต็มเต็มตาด้านบนมาแล้วเดินเลนนิ่งเป็นน็อกคอนเน็กซี่เหลือเล่นคนเดียวแต่คริสเนมาช่วยเอาไว้ครับน็อกเลนนิ่งแบบนี้น่าสนใจครับ
โอ้
FW เหลือคนเดียวก็พูดเหลือสองทีวันเหลือสองพร้อมเล่น
เฮ้ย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 แล้วปั๊ม first aid ข้างหน้าศัตรูทำไมมี smoke กั้นไว้อยู่ไม่เห็นนะปั๊ม first aid เสร็จมาพอดียังไง
ถามจริง
smoke จางไหมคนต้นไม้เห็นมาแล้วแล้วเรียบร้อยโอ้โหเป็นอีเตอร์ปิดงาน FW ไปแล้วเก็บไปอีกสอง kill ด้วย FW จบสามค่ะ
ไม่หมูก็จ่าทีมนี้
คือคือยังไม่มีจบไวเลยแล้วนี่ไง
ใครจะอุ้ย
Welcome นะคะ to วงน้ำอีกแล้ว
แหมวงแรกไอ้เกมเกมแรกเนี่ยไปขวานะเกมนี้ไปซ้าย
น้ำสุด ใช่ นี่ก็น้ำสุดเหมือนกัน ซินงามค่ะ แล้วด้านนี้ก็ยูมินยังไงกดใส่ต่อเนื่องมาโคแมน โคแมนคอนเน็กซี่เปิดใส่ อี เอ็น ไปแล้วแล้วถูกคู่ตัวด้วยค่ะ เก็บมาหนึ่งแต้มจากทางของทีวันแล้วทีวันโดนปิดงานมาจากในอีจบหมดทีม ทีวันจบ สิบเอ็ด ค่ะ
FW ครับ แบบนี้แทบจะเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ว่าเดียนฟรีกับโกโก้พุทธเนี่ยไม่พีเกิน แต่มาดูมุมนี้เกาะสุดท้ายเรียบร้อยดีบอลที่เตอร์เกมมิ่งจบสิบไป
อ้าว
FW แต้มมาอีกจาก ที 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 ครับห้าสิบหกแต้มไปแล้วครับซิแซกแต่ยิงใส่เจอฝั่งฟูลเซนมา ที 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 จบอันดับที่เก้า
มาแบบนี้นะคะก็สวยๆเลยค่ะแทบจะเป็นการการันตีให้กับ FW แล้วนะสำหรับในเรื่องของแชมป์รายวันนะคะ ห้าพัน ดอลลาร์สำหรับรางวัลตรงนี้อ่ะแต่จะเล่น high ground ที่สูงกว่าเลยค่ะ แต่ว่าใน timing เดียวกันนั้นเป็นสองกำลังเข้าหลัง FW เช่นเดียวกัน
เฮ้ย
ปาของมา option มาซิกแซกลำบากจัดเกือบจะน็อกแล้วเรียบร้อยแล้วระเบิดซิกแซกน็อกไป
เอ้า
โอ้
จังหวะรถระเบิดแล้วรถน่าจะกระแทกมาชนหรือเปล่าก็แบบนี้แต่สุดท้ายก็น็อกอยู่ดียอง้สุดสี่เป็นน็อกเลยอีมาได้ก็ยูมินครับเป็นเนตน็อกใส่เด็กทเวลจาก
โอ
เจ ดี จี โคเน็กซี่ครับได้แต้มจากฝั่งจุลายเป็นการน็อกใส่จุลายทวินตี้นะแต่เดี่ยวนะ เอ ดับเบิลยูแปลกๆอะ
เออ
FW อีเกิลอาร์ยองเฮ้ยปืนนี้อ๋อเพิ่งเพิ่งมาด้วยว่ะแล้วนี่ไงเพิ่งมาโดนไล่กลับมาเลยก็ตัวชีชี
เอ้า โอ้วิ่งมันอยู่ดีๆฮะทีชีสวนหายสวีตี้ตรงนี้ไปได้คอนเน็กซี่มาอยู่ดีแล้วเรียบร้อย FW จบอันดับที่ห้าโอ้เกือบจะได้เพจเป็นพอยต์อยู่แล้วนะคะจบกันไปที่ห้าสิบเจ็ดแต้มเลยค่ะ
ห้าแต้มงี้แต่คะแนนรวมของจริงครับ
แล้วไปกันต่อเนื่อง นี
FW Sport นี่ไงมาแล้ววันแรกห้าสิบเจ็ดแต้ม
่ ฝากเชียร์กันด้วยนะ ทีมไทยที่ผลงานดีที่สุดค่ะจะได้ไปต่อในส่วนของ
อืม
Master ห้า
นี
และนี่
่
Day Winner กับ FW Esport